ส่องชุดอยู่บ้านสไตล์ เอมมี่ แม่ลูกหนึ่ง ที่คุณพ่อถึงลั่น ไฟลุกท่วม นักแสดงพิธีกรสาวสวยเอมมี่มรกต แสงทวีปที่นอกจากจะทำหน้าที่ในวงการอย่างเต็มที่ เพอร์เฟกต์สุดๆแล้ว ก็ยังทำหน้าที่แม่ภรรยาที่ดีมาโดยตลอด ทำหน้าที่หลายอย่างในวันเดียวกัน เธอก็ไม่แคร์ หาเวลาว่างจัดตารางวันเวลาเพื่อหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง หลังจากที่เธอคลอดลูกชายน้องสายน้ำก็จะเห็นว่าเธอไม่เคยปล่อยให้ตัวเองโทรมเลย ล่าสุด เธอโพสต์ภาพ ชุดอยู่บ้านที่หลายคนเห็นก็ต้องตะลึง กับเสื้อเอวลอยเผยกล้ามเนื้อหน้าท้อง และกางเกงขาสั้นที่เห็นต้นขาสุดกระชับ และทีเด็ดขอโพสต์นี้อีกหนึ่งจุดโฟกัสคงหนีไม่พ้นแคปชั่นที่แท็กหาสามีว่าชุดอยู่บ้าน ในขณะที่สามี คอมเมนต์ อิโมจิไฟลุกท่วม